เอาล่ะครับหลังจากที่เราพูดถึงเรื่องราวของทริสตัน ธอร์นกันไปแล้ววันนี้ครับเราจะขอพาเพื่อนๆไปฟังเรื่องราวของ Stardust ตอน StormHold หลังกำแพงในโลกแห่งดินแดนของแฟรี่ที่นั่นมีอาณาจักรแห่งหนึ่งที่ชื่อว่า Stormhold ดินแดนของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่มันถูกสร้างขึ้นบนยอดภูเขาสูงสุดแห่งฮูออนอาณาจักรแห่งนี้ถูกตั้งให้อยู่สูงเสียดฟ้าณที่แห่งนั้นมีกษัตริย์องค์ที่ 81 แห่ง Stormhold กำลังจะสิ้นพระชนม์เขาได้เรียกเหล่าบรรดาลูกๆของเขาขึ้นมาเป็นครั้งสุดท้ายซึ่งตอนนี้พวกเขาก็ได้มารวมตัวกันเรียบร้อยแล้วทั้งที่เป็นและทั้งที่ตายทั้งหมดก็เคารพเสด็จพ่อของพวกเขาอย่างนอบน้อมโดยผู้ที่ตายไปแล้วนั้นจะอยู่ฝั่งซ้ายทั้งหมดมี4คนซากันตัสคนที่2ควินตัสคนที่5ควอตัสคนที่4และเซ็กตัสคนที่6ส่วนอีก3คนยังมีชีวิตอยู่ไพมุสคนแรกเทอร์เทียสคนที่3และก็เซปติมุสคนเล็กสุดพวกนี้ยืนอยู่ด้านขวาพวกเขาไม่หันไปทางเหล่าดวงวิญญาณของพี่น้องของพวกเขาซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าพวกเขาอาจจะมองไม่เห็นหรือไม่ก็อาจจะรู้สึกผิดจนไม่กล้ามองก็ได้เพราะอะไรน่ะหรอครับนั่นก็เพราะว่าพวกเขาฆ่าพี่น้องกันเองยกเว้นเซฟติมุสนะครับไม่ใช่คนดีนะแต่เขาคนนี้ล่อไปถึง2ชีวิตเลยนั่นก็คือควินตัสและเซ็กตัสเขาลอบวางยาพิษควินตัสในอาหารมื้อสุดโปรดของเขาและผลักเซ็กตัสลงจากหน้าผาในขณะที่พวกเขากำลังดูฟ้าฝนพายุคะนองแต่อันที่จริงแล้วนะครับเรื่องการฆ่าพี่น้องกันเนี่ย Stormhold นั้นนะครับเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างช้านานแล้วครับและกษัตริย์องค์ที่ 81 เองก็หวังว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันน่าจะจบไปตั้งนานแล้วด้วยเขาหวังว่าก่อนเขาจะตายนั้นเขาน่าจะได้ตั้งกษัตริย์องค์ที่ 82 แห่ง Stormhold เรียบร้อยแล้วแต่สมัยนี้วันเวลาอะไรมันก็เปลี่ยนไปครับเด็กสมัยนี้หล่อแหละปวกเปียกไม่กล้าใจไม่ถึงเหมือนรุ่นก่อนๆและแล้วท่ามกลางเสียงเงียบเชียบก็มีเสียงใครบางคนพูดออกมา ท่านพ่อเรามากันพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วท่านพ่อส่งให้เราทำสิ่งใดเสียงนั่นคือเสียงของไพรมุสครับผู้เป็นพ่อหันไปมองลูกชายของเขาและพูดกับลูกชายของเขาด้วยเสียงแหบเบาราวกับว่าเหมือนคนใกล้จะสิ้นลมเต็มทีมีเสียงหวีดเล็กๆออกจากลำคอยิ่งฟังแล้วยิ่งดูน่ากลัวเขาพูดกับลูกชายของเขาว่าข้ากำลังจะตายในอีกไม่นานกาลเวลาของข้าก็ใกล้มาถึงแล้วพวกเจ้าต้องเอาศพของข้าไปที่ส่วนลึกของบรรพบุรุษแล้วเจ้าต้องวางข้าไว้ที่ช่องหมายเลข 81 แต่เจ้าว่าไปแล้ว ไอ้ช่องที่หนึ่งก็ว่างอยู่ เอาข้าวางที่นั่นดีกว่าแล้วกันนั้น และถ้าเจ้าไม่ทำตามที่ข้าบอกข้าก็จะสาปแช่งพวกเจ้า และหอคอยแห่ง Stormhold จะต้องถึงการล่มสลาย ลูกชายทั้ง3คนไม่พูดอะไรครับ มีเพียงแค่เสียงพึมพำจากเหล่าผู้ที่ตายไปแล้ว อาจจะเป็นเพราะว่าพวกเขาอาจจะเสียใจกับศพของตัวเอง ที่ป่านนี้น่าจะกระเด็นไปในแม่น้ำหรือไม่ก็โดนนกสวาปามไปที่เรียบร้อยแล้ว ไม่นาน เสียงของผู้เป็นพ่อก็ดังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เอาล่ะผู้สืบทอดไพมุส ไปที่หน้าต่างสิ เจ้าเห็นอะไร ไพมุสลูกชายคนโต เขามีหงอกแซมๆอยู่ที่เคราสีน้ำตาลดกของเขา เขามีดวงตาสีเทา ใบหน้าของเขานั้นเต็มไปด้วยความหวัง เทอร์เทียสมีเคราสีแดง มีตาสีน้ำตาลอมส้ม ใบหน้าของเขานั้นเต็มไปด้วยความกังวล ส่วนเซฟติมุส เขามีเคราสีดำสนิท ผมดำคล้ายอีกา ใบหน้าของเขานั้นกลับว่างเปล่าไร้ความรู้สึก หลังจากที่เรียกไพมุสไปที่หน้าต่างแล้ว เขามองออกไปพร้อมกับบอกพ่อของเขาว่า ข้าไม่เห็นอะไรเลยท่านพ่อ มันก็แค่ท้องฟ้ายามเย็นที่เหนือหัวเราแค่นั้นเอง ต่อมาพ่อของเขาก็บอกว่า เทอร์เทียส ตาเจ้าแล้ว ไปดูที่หน้าต่างสิ เจ้าเห็นอะไร เขาตอบพ่อของเขาเช่นเดียวกับลูกชายคนก่อน เขาไม่เห็นสิ่งใด ท่านพ่อเลยเรียกลูกชายคนสุดท้ายของเขา เซปติมุส ตาเจ้าแล้ว เดินไปที่หน้าต่างสิ แล้วบอกกับข้าว่าเจ้าเห็นอะไร เซปติมุสเดินไปที่หน้าต่างครับ เสียงลมพัดไปที่ใบหน้าของเขา เขาบอกกับท่านพ่อว่า ข้าเห็นดวงดาวดวงหนึ่งท่านพ่อ ผู้เป็นพ่อเลยบอกกับเขาว่า พาข้าไปที่นั่นที ลูกชายทั้ง4คนที่ตายไปแล้วมองท่านพ่ออย่างโศกเศร้า เมื่อเห็นชายทั้ง3คนที่ยังมีชีวิตอยู่นั้น ค่อยๆประคองพ่อของเขา และเมื่อชายชราคนนั้นมาถึงครับ เขามองไปที่บนท้องฟ้าที่หม่นหมอง นิ้วมือของเขาจับไปที่บุษราคำที่ห้อยอยู่ตรงคอของเขาโซ่เงินที่หนารอบคอของเขาก็หลุดออกอย่างง่ายดาย และชายชราคนนั้นก็กำบุษราคำเอาไว้แน่น บรรดาเหล่าท่านหลอดที่ตายไปแล้วนั้น ต่างกระซิบกระซาบกัน บุษราคำนั่นเป็นเครื่องหมายตัวแทนในอำนาจของ Stormhold แล้วท่านหลอดคนที่ 81 นี้จะให้ลูกชายคนไหนกันนะ ลูกชายที่ยังมีชีวิตอยู่ ต่างไม่มีใครพูดอะไรออกมาครับ มีเพียงแค่การคาดหวัง กระวนกระวาย และก็ว่างเปล่า ซึ่งไอ้ว่างเปล่าเนี่ยก็ไม่ได้ว่างเปล่าสักทีเดียวหรอกนะครับ มันเป็นแค่ฉากบังหน้าครับ ชายชราคนนั้นผลักตัวเขาออกมาจากเหล่าบรรดาลูกๆของเขา แล้วคิดในใจว่าข้าคือลอร์ดแห่ง Stormhold ผู้พิชิตกองทัพกอบลินแห่งดินแดนเหนือ ในสงครามเค็กซ์แลนด์เฮกเป็นบิดาของบุตรชาย7คน บุตรีอีก1คน เป็นผู้ที่ฆ่าพี่น้องของตัวเองทั้ง4คน โดยที่คนโตของเขามีอายุมากกว่าเขาถึง5เท่า เป็นนักรบที่ยิ่งใหญ่และมีชื่อเสียงที่เกรียงไกร และชายชราคนนี้ก็ชูบุษราคำขึ้นมาพร้อมเอ่ยวจนะภาษาที่หายสาบสูญไปอย่างยาวนาน และเขาก็โยนอัญมณีขึ้นไปบนท้องฟ้า มันแหวกอากาศประหนึ่งอัศนีบาทผ่าท้องฟ้า ลูกชายทุกคนต่างมองขึ้นไปเฝ้าดูว่ามันจะร่วงลงที่ไหน แต่เปล่าเลยครับ มันลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าที่แสนไกล และเสียงของพ่อของเขาก็ดังขึ้น ผู้ใดที่นำอัญมณีนั้นกลับมาข้ายินดีจะมอบอำนาจแห่ง Stormhold และให้เขาผู้นั้นขึ้นปกครองดินแดนทั้งหมด หลังจากเสียงผู้เป็นพ่อจบลงก็มีเสียงของเทอร์เทียสดังขึ้นมา สงสัยข้าคิดว่าข้าคงต้องจับนกอินทรีแล้วมั้งเพื่อให้มันลากข้าไปสอนอัญมณีจากสวรรค์ให้ตายสิ หลังจากพูดจบครับผู้เป็นพ่อก็ไม่เอ่ยสิ่งใด ไม่นานก็มีดาวดวงหนึ่งล่วงลงมาจากท้องฟ้า เขาเอ่ยขึ้นมาว่าเรียบร้อย แล้วท่านลอร์ดคนที่ 81 ก็สิ้นใจลงไปกับพื้นไพมุสเกาคางไปมาแล้วก็พูดว่าข้ากำลังสงสัยว่าจะเอาตะแก่นี่โยนลงไปทางหน้าต่างเลยดีไหม นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน จะทำให้ยุ่งยากทำไม ไม่นานเทอร์เทียสก็พูดขึ้น อย่าเลย เราต่างก็คงไม่อยากให้ Stormhold ล่มสลายหรอกจริงไหม และคงไม่อยากให้โดนสาปกันทั่วหน้าหรอกเนาะ เอาร่างของเขาไว้ที่หอบรรพบุรุษนั่นแหละ ไพมุสคว้าร่างของท่านพ่อของเขาและบอกว่า เราจะบอกกับประชาชนว่าเขาตายแล้ว มีเพียงเซปติมุสเท่านั้นที่ยืนเงียบอยู่ และเขาก็ยืนมองลงไปทางหน้าต่างเหล่าดวงวิญญาณของพี่น้องพวกนั้นก็มายืนที่เซปติมุส ควินตัสถามเซกตัสว่าเจ้าคิดว่ามันคิดอะไรอยู่ เซกตัสเลยตอบว่ามันจะคิดอะไร มันก็คงจะสงสัยว่าไอหินก้อนนั้นเนี่ยมันร่วงไปตรงไหน และเซกตัสก็นึกถึงภาพตอนที่ตนเองร่วงลงไปวัดระยะกับพื้น เขาจำได้เพียงแค่ว่าวูบเดียวเท่านั้นวิญญาณของเขาก็ออกจากร่างไปแล้ว นึกไม่ออกเลยว่าตายก่อนถึงพื้น หรือถึงพื้นก่อนแล้วค่อยตาย แม้กระทั่งตอนเป็นวิญญาณแล้วก็ยังปวดหัวอยู่ ปวดหัวจริงๆ ไม่นานเสียงของใครบางคนก็ดังขึ้น ข้าก็หวังเช่นนั้น นั่นคือเสียงของท่านลอร์ดคนที่ 81 แห่ง Stormhold มีเพียงแค่เหล่าดวงวิญญาณเท่านั้นที่เห็น เอาละครับเพื่อนๆ คิดกันว่าการตามหาอัญมณีเนี่ยมันง่ายไหม ผมเองนะครับก็คงให้คำตอบได้เพียงแค่ว่า มันขึ้นอยู่กับว่าดินแดนแฟรี่ใหญ่แค่ไหน ดินแดนของแฟรี่นะครับก็คือโลกแห่งเวทมนต์ที่มันยิ่งใหญ่มากๆครับ ใหญ่กว่าอังกฤษ ว่ากันว่ามันใหญ่กว่าโลกด้วยซ้ำแต่มันถูกบีบให้กระเด็นออกจากแผนที่ที่เหล่านักสำรวจอ้างว่าดินแดนพวกนี้ไม่มีอยู่จริง แต่เปล่าเลยครับ มันคือดินแดนที่ใหญ่มากๆ มันมีทั้งมังกร กิฟฟอน ไวเวิร์น ฮิปโปกริฟ อย่าสับสนกันนะครับว่าฮิปโปกริฟกับกิฟฟอน เพราะว่าตัวกิฟฟอนนะครับ มีตัวเป็นสิงโต มีหัวเป็นนกอินทรีส่วนฮิปโปกริฟมีหน้าเป็นอินทรีมีท่อนหน้าเป็นนกอินทรีส่วนท่อนหลังนะครับเป็นม้า และก็ยังมีบาซิลิส ไฮดรา และสัตว์อีกมากมายที่เราจินตนาการแทบจะไม่หมด แต่ที่นั่นก็ยังมีสถานที่ที่หนึ่งครับ ที่ซึ่งเป็นสิ่งที่มืดที่สุดจากยุคบรรพกาลแต่เราจะพาทุกคนไปสู่ป่าที่ดำมืดที่สุดที่นั่นมีบ้านเล็กๆอยู่หลังหนึ่งครับ ตัวบ้านสร้างจากไม้ที่ฉาบด้วยโคลนสีเทา หลังคาทำมาจากหญ้าแห้ง ถ้าเราเดินลงไปในนั้นนะครับ ถ้าเจอบ้านหลังนี้แล้วก็ไม่ต้องห่วงครับ วิ่งแน่นอน และถ้าเกิดว่าเป็นคนใจกล้าอย่างผมนะครับ ไม่ต้องพูดเลยครับ แค่ป่าก็ไม่เข้าแล้ว ในกระท่อมนั้นนะครับ มีเพียงแค่ห้องห้องเดียวครับ มีซากสัตว์อยู่มากมาย มีเตียงอยู่3เตียงครับ 1เตียงที่กว้างแต่เก่า ส่วนอีก2เตียงนะครับเป็นเตียงที่เล็กๆเตี้ยๆที่นี่รกและเลอะเทอะมากๆครับ มีทั้งซากศพ ห้องครัว ห้องนั่งเล่น ห้องทุกๆอย่างแหละครับปนไว้อยู่ที่เดียว แต่มีเพียงแค่อย่างเดียวครับที่สะอาด นั่นก็คือกระจกสีดำที่มันสูงใหญ่พอๆกับประตูโบสถ์เลย บ้านนี้นะครับมีหญิงชรา3คน พวกเธอผลัดกันนอนบนเตียงใหญ่ครับ ผลัดกันทำอาหาร ผลัดกันล่าสัตว์ พวกเธอทั้ง3คนไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจากัน ทั้ง3คนมีรูปร่างที่ผอม ผิวคล้ำ มองอะไรไม่ค่อยจะเห็น แต่เรื่องทั้งหมดนี้ อย่างที่ผมบอกครับ มันวิเศษตรงที่กระจกครับ เพราะกระจกนั่นซ่อนห้องโถงใหญ่อยู่ มันมีขนาดใหญ่พอๆกับกระท่อมเลย โดยพื้นข้างในห้องโถงนั้นนะครับทำมาจากหินโมลา และเสาทำมาจากออกซิเดียน ในนั้นมีน้ำพุขนาดมินิมอล และก็รูปปั้นนางเงือกตรงกลางน้ำพุที่เธออ้าปากกว้างอย่างสยดสยอง อย่างที่ผมบอกครับว่าห้องโถงนั่นมาอยู่ในกระจก รวมถึงหญิงชราทั้ง3คนด้วย และถ้าถามว่าพวกเธอคือใครกันหรอ พวกเธอก็คือลิลิมทายาทแห่งลิลิธวันนี้นะครับมีหญิงชราคนหนึ่งค่อนข้างที่จะน่าเกลียดน่ากลัว เธอเข้าไปในป่าครับ แล้วก็หิ้วพังพรกลับมา เธอวางมันลงบนเขียง แล้วก็เอามีดคมๆลอกขนมันออก เธอถามอีกคนหนึ่งว่าเอาเครื่องในไหม หญิงชราอีกคนตัวเล็กที่สุดครับ แต่แก่ที่สุดที่กำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ก็ตอบกับเธอว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วนี่ หญิงชราคนแรกเลยจับพังพรขึ้นมาครับ แล้วก็คว้านเครื่องในออก แต่เครื่องในของพังพรนั้นกลับมีสีที่งดงาม มีสีแดง สีม่วง สีม่วงเข้ม เธอร้องเสียงแหลม แล้วก็รีบเรียกให้คนอื่นมาดู มาเร็ว มาเร็ว หญิงชราที่นั่งอยู่บนเก้าอี้โยกนั่นก็งัดตัวขึ้นมา ถ้าเรามองหญิงชราคนนี้ในกระจกนะครับ เราจะเห็นเธอเป็นหญิงสาวคนหนึ่งที่เหยียดลุกออกมาจากโซฟา ไม่นานหญิงชราคนสุดท้ายที่เพิ่งกลับมาจากห้องน้ำ เธอก็มาถึงพอดีครับ เธอถามว่าอะไรน่ะ ผู้หญิงคนสุดท้ายนี้ถ้ามองในกระจกแล้ว เธอมีรูปร่างที่อกเล็ก แต่มีดวงตาที่สีเข้ม หญิงชราคนแรกบอกว่า ดูนี่สิ ในที่สุดก็ถึงเวลาสักที ผู้หญิงชราทั้ง3คนดีใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากๆครับหญิงชราคนที่3เลยพูดว่า แล้วพวกเราคนไหนจะได้ไปกันล่ะ ทั้ง3คนล้วงมือของพวกเธอล้วงจับเครื่องในของมันครับ2คนได้ตับได้ไต ส่วนลิลิมที่แก่ที่สุดได้หัวใจ แล้วก็มีเสียงถามขึ้นมา แล้วเจ้าจะเดินทางไปยังไง ลิลิมที่ได้หัวใจตอบว่า ก็รถลากเก่าๆของพวกเรายังไงกันล่ะ และลิลิมอีกคนหนึ่งก็บอกว่าเจ้าต้องย่นอายุตัวเองลงหน่อยนะ และลิลิมที่เดินกลับมาจากห้องน้ำก็เดินไปที่ตู้ลิ้นชักอันหนึ่งครับแล้วก็หอบกองเหล็กกลับมาที่มันเต็มไปด้วยคราบสนิมในนั้นมีอะไรบางอย่างที่เป็นสีทองอยู่ที่ก้นกล่องด้วยแล้วเธอก็เอ่ยขึ้นมาว่ามีอีกไม่มากแล้วนะพลังของพวกเราเริ่มร่อยหรอเต็มทีแล้วลิลิมคนที่แก่ที่สุดก็บอกว่างั้นก็ดี ข้าจะได้ไปเอาอันใหม่กลับมาจริงไหม แล้วเธอก็เอามือลงมาจับแสงสีทองและคว้ามันขึ้นมาแสงนั่นบิดดิ้นอยู่ในมือของเธอและจากนั้นเธอก็อาปากและกินมันลงเข้าไปไม่นานจากลิลิมที่แก่ชรากลายเป็นสาวสวยที่มีผมดำสนิทดวงตาของเธอสีเข้มริมฝีปากของเธอแดงสดจนน่าอิจฉาเธอเอ่ยขึ้นมาว่าตายที่นี่โสโครกจริงๆและเธอก็คุ้ยหาอะไรบางอย่างครับจากหีบข้างๆเตียง มันคือชุดกระโปรงสีเลือดหมูครับและเธอก็แก้ผ้าถอดเปลี่ยนชุดทันทีน้องๆของเธอก็มองร่างของเธอที่คิดถึงและโหยหาถึงความเต่งตึงไม่นานลิลิมก็เอ่ยขึ้นข้าจะกลับมาพร้อมกับหัวใจของนางเราจะมีความสาวตุนไว้อีกนานเลยแหละและน้องทั้งสามคนก็เผลอพูดถึงคำว่าดาวหนึ่งดวงราชินีแม่มดเลยเอ่ยขึ้นว่า ใช่ดาวในรอบ200 ปีข้าจะนำกลับมาและเอาให้กับพวกเราดาวตกกลับมาที่ความเงียบสงัดของป่าครับที่นั่นเป็นทุ่งโล่งๆข้างสระมีหิ่งห้อยเปล่งแสงมีสัตว์น้อยใหญ่อยู่นานาพันธุ์ใบไม้ที่มีลมพัดส่งเสียงเสียดสีกันที่มันน่าชวนไพเราะสนอหูแต่ไม่นานก็มีเสียงอะไรบางอย่างพุ่งเข้ามาตอนแรกแสงนั่นก็ไม่ได้ใหญ่มากมายสักเท่าไหร่แต่ตอนนี้มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆและแล้วป่าละแวกนั้นก็สั่นสะเทือนสิ่งมีชีวิตทั้งหมดก็พากันกั้นหายใจนี่นะหรือคือความรักความรักก็บ้าแล้วมันคือเสียงระเบิดที่ดังราวกับปืนจากนั้นแสงที่สว่างจ้าก็ค่อยๆหายวับไปแล้วก็มีเสียงใครบางคนก็บอกว่า โอ๊ย ป้าชิปและแล้วเสียงนั่นก็หายเงียบไปกำลังสนุกอยู่แล้วเชียวแต่ยังไงต้องขอให้เพื่อนๆอดใจรอกันเอาไว้ก่อนแล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปและอย่าลืมกดไลค์กดซับกดระฆังเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปกดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆของทุกคนนะครับได้มาดูด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ